ล่ะก็สวัสดีคนด้วยนะครับวันนี้ก็กับผมนนท์เองก็ วันนี้จะมากดกาชา Kazuha กันก็มีตู้ใหม่เข้ามาแล้ว เป็น Kazuha มาพร้อมกับคีย์ฟรีดอมสวอนแล้วก็ลอสนะ เลือกฟรีดอมนะ แต่ไม่รู้จะได้กดไหม ก็มีการันตีนะมาคิดประวัติกัน6กดเรื่อยๆเลยกันไม่อยากพูดอะไร6 4 66 67 68 69 69 79อ่ะ ไม่ออกให้มันรู้ไป69 70 71 72 73 74 75 76 77 77แคปเดี๋ยว77นะ77 1 2ได้โถมะมา มันแบดนะ เพชรที่เหลือฉันจะลงกับตู้อาวุธหมดเลยนะ ก็ตัวอาวุธ10โลไม่เสียหาย ได้เป็นฮารันมานะไม่มีอะไรเลย ข้าม หุ้ยได้ธนูฟิตมาดีนะอันนี้ดีนะ อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ กดให้หมดแล้วกัน โอ้ออกม่วงไว้ เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งกวง เฮ้ยหนึ่งกวงนี่ดีนะรู้สึกโอเคมากนะ เฮ้ยออกม่วงเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ธนูฟิตว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉันแปลกใจยัง กดให้หมดเลยนะ เพชรยังไงก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนอกจากรีเส้นซึ่ง ฉันไม่รู้จะรีทำไมแล้วนะ กดไปเรื่อยนะ กดไปจนกว่าเกมจะหยุดให้ฉันกดนะ โอเคจบ ผลสรุปตัว C ได้หนึ่งกวงมาจากตู้อาวุธแบบงงๆ แล้วก็โถมะ โถมะ โถมะ แล้วก็คาซึฮะ เย้77โล เอาล่ะวันนี้ก็โอเคดีไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะบ๊ายบาย